ของทั้งห้าตัวซึ่งตัวใหญ่สุดยาวสองเมตรหกสิบสี่เซน พวกมันเคลื่อนตัวจากตรงนั้นลงมา แต่ผมก็ยังแปลกใจที่ไม่เจอพวกมันยาว สามถึงสี่ เมตรขึ้นไปเลย แต่ พอมองลงไปรอบๆแถวนี้ ภาพที่เห็นก็คือการมีน้ำเยอะกว่าที่ควรจะเป็นเรามาที่นี่ในฤดูแล้งแต่กลับไม่แห้งเลย เลยคิดว่างูยักษ์คงต้องหนีไปซ่อนในน้ำที่ลึกกว่าแน่ แม้จะดังเรื่องการมีงูยักษ์เยอะมาก ยานอสก็ยังไม่ยอมเผยความลับ ระดับน้ำที่สูงมากส่งผลกับความสามารถในการตามหายักษ์ใหญ่ของผมมาก ทำให้หลังผ่านมาหนึ่งอาทิตย์ผมก็กำลังจะลาจากยานอสแล้วมุ่งหน้าไปอเมซอนซึ่งอาจหางูยักษ์เจอได้ง่ายกว่า เป็นการขับรถ ยี่สิบ ชั่วโมงเข้าเวเนซุเอลาไปทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศ ผมกำลังไปที่แม่น้ำโอริโนโกสาขาของอเมซอนที่ยิ่งใหญ่ ผมจะนั่งเรือเฟอร์รี่ข้ามริโอโอริโนโกหรือแม่น้ำโอริโนโกที่ดังมากระหว่างทางจากลอสยานอสเราได้รู้เรื่องอนาคอนดามากขึ้นกว่าที่เคยรู้มา และช่วงไปอเมซอนก็มีคนเล่าให้ฟังด้วยว่าอนาคอนดาของที่นั่นตัวใหญ่กว่าทุกที่ในโลกเลย แล้วจู่ๆสภาพรอบตัวก็เปลี่ยนเป็นป่าแบบเร็วมาก ซึ่งก็ดีครับ เราจะมีความชื้นมากขึ้นทำให้ได้ความรู้สึกถึงบรรยากาศสุดยอดหลังข้ามแม่น้ำสายเล็กและความเป็นป่าก็ได้ช่วยให้เจออนาคอนดาได้ง่ายขึ้นและยังได้เจอ คนที่มีเรื่องเยี่ยมๆของมันมาเล่าด้วย รวมทั้งเรื่องจริงเบื้องหลังตำนาน ที่ริมฝั่งแม่น้ำคอราผมเจอชาวบ้านคนหนึ่งซึ่งมีเรื่องน่าทึ่งของอนาคอนดามาเล่าให้ฟัง และเป็นฝันร้ายที่ทำให้ชีวิตน้องสาวเขาต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล
Y le pidió la cola. Un, pensó que era un caucho.
Excelente. Voy a uh, explicar, voy a traducir.
โอเคน่าทึ่งมากเมื่อแปดปีก่อนน้องสาวเขานั่งอยู่ในรถกระบะกับคนขับ ตอนเห็นอนาคอนดาตัวหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าเหมือนยางรถกระบะ ก็เลยอยากเข้าไปดู ได้บอกว่าฉันจะไปดูเพราะเป็นอนาคอนดาตัวใหญ่มากแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนน้องสาวเขากลัวมากจะต้องบอกว่าอย่าเลยนั่นมันอนาคอนดานะอันตรายมากอย่าไปแต่เขาก็ไม่ยอมฟัง
No, déjala, déjala, que eso es peligroso. Siguió zumbándole piedra y sí, tao, así.
เขาไม่ฟังเธอก่อนลงจากรถแล้วกิ่งไม้กับหินก้อนเล็กๆปาใส่เพื่อดูว่ามันตายหรือยัง เขาเล่าว่าอนาคอนดาหันมามองแล้วเริ่มแลบลิ้นเช็คอากาศเขาจึงเดินเข้าใกล้ไปอีก แล้วเอากิ่งไม้เขี่ยช่วงเองที่อนาคอนดาเริ่มเล่นงานโดยรัดตรงเอว และแค่ไม่กี่วินาที ก็รัดไว้ทั้งตัว มีแค่แขนสองข้างที่ชูไว้เหนือหัว แต่ยังไม่พอแกะกด ให้คลายออกก็ร้องลั่นว่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยน้องสาวเขาตัวแข็งทื่อไปเลยเพราะกลัวมาก ส่วนอนาคอนดาก็เริ่มรัดแน่นขึ้นจนเขาขาดใจตาย มันเข้าในการรัดตัวเป็นการประสานกันระหว่างการบีบรัดกับการบิดตัวและดึงไปพร้อมกันทำให้คนตายเพราะขาดอากาศหายใจขณะกระดูกสันหลังก็จะหักเพราะจะทำให้เหยื่อหยุดเคลื่อนไหวให้เร็วที่สุด เขาบอกว่าต้องใช้เวลากว่าห้านาที กว่าผู้ชายคนนั้นจะได้ตะโกนขอให้คนช่วยเป็นครั้งสุดท้าย การได้ฟังเรื่องอนาคอนดายักษ์แห่งแม่น้ำคาอูราทำให้ผมเชื่อว่าจะต้องเจอพวกมันแน่ และวันรุ่งขึ้นตอนขึ้นไปเหนือน้ำผมก็ได้เจอปีศาจตัวหนึ่งจริงๆด้วย เจซี่
หวัดดียินดีต้อนรับนะ
ขอบคุณ
ยินดีที่ได้รู้จัก
เช่นกันฮวนคาร์ลอสหรือเจซีกับอาทูโรเพื่อนและไกด์พาทัวร์แม่น้ำ มาพาผมล่องขึ้นไปบนแม่น้ำคาอูราเพื่อไปยังถิ่นของอนาคอนดายักษ์มีเขาเรื่องอนาคอนดาแถวเหนือน้ำบ้างไหม
มีเมื่อสองวันก่อนมีคนเห็นสองครั้งช่วงต้นน้ำ
โอเค เรากำลังไปที่หมู่บ้านเยโกนาพวกเยโกนาเป็นชาวอินเดียนซึ่งอาศัยอยู่ที่นี่และยังใช้ชีวิตแบบดั้งเดิม ฮวนคาร์ลอสกับอาทูโรติดต่อพวกนั้นเมื่อไม่กี่อาทิตย์ก่อนแล้วรู้ว่ามีอนาคอนดายักษ์สองตัวจึงต้องรีบไปและพยายามหาพวกมันให้เจอ เรามาแวะพักกลางทางในหมู่บ้าน เป็นการเริ่มวันที่น่าทึ่งมากและเป็นที่ที่สวยงามจริงๆ น้ำจากป่าสมบูรณ์ที่สุดไหลลงแม่น้ำ และยังมีหินก้อนโตๆให้เห็นได้ทุกที่ด้วย ผมแปลกใจนิดๆตอนเห็นกะโหลกสมเสร็จคู่หนึ่ง เพราะมันอยู่ใกล้น้ำมากเลยครับช่วงฤดูแล้งที่นี่จะแห้งผากขึ้นเรื่อยๆ ระดับน้ำจึงลดต่ำลงมากในช่วงสองวันที่ผ่านมาและต่ำมากพอทำให้เห็นกะโหลกเก่าพวกนั้นแต่ยังถือเป็นเรื่องน่าสนใจเพราะพอเห็นก็พอเล่าเรื่องของพวกมันได้นี่เป็นตัวผู้ ดูได้จากส่วนที่เรียกว่าร่องยาวบนหัวตรงนี้ซึ่งรองรับกล้ามเนื้อและช่วยรู้ว่า เป็นตัวผู้ ซึ่งตาย ตอนที่มันยังเด็กมาก เพราะฟันยังสึกไม่มากนะครับ ไม่มีอะไรในเขตนี้ของโลกที่จะมีกะโหลกไซส์ขนาดนี้จึงถือว่าสุดยอดมากเพราะสมเสร็จคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวใหญ่สุดในอเมริกาใต้คือหนักราวสองร้อยห้าสิบกิโลสูงสองฟุตถึงสองฟุตครึ่ง ที่ถือเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะถูกชาวบ้านล่า เพราะเนื้อมันอร่อยมาก ผมเองก็เคยกินตอนไปทำงานในโบลิเวียเมื่อไม่กี่ปีก่อน <laughs> และมีคนบอกว่าเนื้อสมเสร็จอร่อยมากจนกลายเป็นอาหารยอดนิยมคือเทียบได้กับเนื้อวัวตัวหนักสองร้อยห้าสิบกิโลเลย แต่จริงๆแล้วพวกมันเป็นญาติใกล้ชิดกับแรดมากกว่านะครับ